Gold กาแฟอินทผลัม กาแฟเพื่อสุขภาพ คัดสรรเมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า 100%ซึ่งให้คาเฟอีนต่ำ น้ำตาลน้อย กลิ่นหอม และรสชาตินุ่ม Happy Coffee Gold เป็นกาแฟที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการสูง ซึ่งเรามีการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่า 10 ชนิดในซองเดียว เรียกได้ว่าทาน Happy Coffee Gold ซองเดียวก็เกินคุ้ม หนึ่งในสารสกัดที่โดดเด่นใน Happy Coffee Gold คืออินทผลัม ผลไม้มงคลที่อุดมไปด้วยคุณค่าวิตามิน เกลือแร่ และมีไฟเบอร์สูง นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยสารสกัดที่มีงานวิจัยและคุณภาพระดับสากล อาทิ จากสมอพิเภก สารสกัดจากขมิ้นชัน สารสกัดจากโกจิเบอรี่ สารสกัดจากอาซาอิเบอรี่ สารสกัดจากมากิเบอรี่ และสารสกัดจากแครอททำให้ Happy Coffee Gold มีส่วนช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และบรรเทาอาการปวดข้อต่อและกระดูก รวมถึงอาการโรคเก๋าท์ซึ่งได้สารสกัดนำเข้าอะโววิดาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นสารสกัดที่มีส่วนผสมของอะโวคาโด และสารสกัดจากถั่วเหลือง มีส่วนช่วยดูแลเรื่องกระดูกข้อต่อ Happy Coffee Gold
สวัสดีค่ะ ชื่อเกษณีสันโตนะคะ ปัจจุบันนี้หม่อมอายุ 42 ปีแล้วค่ะ ประกอบอาชีพค้าขาย เปิดร้านอาหารมา10 กว่าปีได้แล้วค่ะ ชีวิตประจำวันของแม่ค้านะคะ เดินกับยืนตั้งแต่เช้ายันเย็นค่ะ เป็นเวลามา 10 กว่าปีเนี่ยทำให้หม่อมมีอาการของ การปวดขา แล้วก็ปวดเข่า เขาเรียกว่าอะไรฝ่าเท้าก็จะบวมค่ะ เวลานอนเนี่ยในทุกๆคืนเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะปวดแล้วมันก็จะตึงที่ขามาก ตื่นเช้ามาของทุกเช้าเนี่ยฝ่าเท้าหม่อมก็จะบวม แล้วก็การที่เราเดินมากๆมาเป็นเวลา 10 ปีเหมือนกับอาการของการสะสมทำให้ข้อเข่าของหม่อมเนี่ยเสื่อม เวลาเดินเนี่ยนะคะ ข้อเข่าก็จะดังเขาเรียกว่ากรอบแกรบ ทีเนี้ยหม่อมก็เลยคิดว่าถ้ายังเป็นอย่างเงี้ย มีผลกับอาชีพของเราแน่นอน หม่อมก็เลยไปหาหมอนะคะ ก็ จริงๆหาหมอมาก็หลายหลายครั้งหลายรอบเหมือนกัน ทีเนี้ยคุณหมอก็ให้ทั้งยากินแล้วก็ยาฉีด รวมถึงกับการที่เรา ไปนวดแผนไทยนวดแผนปัจจุบันเพื่อให้ช่วย แรกๆที่เราได้รับยาจากคุณหมอมาทั้งกินทั้งฉีดแล้วก็การนวดเนี่ยก็ทำให้เหมือนกับอาการของเรามันดีขึ้น แต่พอเราทำงานทุกวันสักระยะหนึ่งอาการก็กลับมาเหมือนเดิม เพราะว่าหนึ่งก็คือเราไม่ได้นวดต่อเนื่อง แล้วยาเราก็เหมือนกับพอยาหมดอาการเหล่านั้นก็จะเริ่มกลับมาเหมือนเดิม ซึ่งหม่อมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ อาการที่เราเป็นอยู่เนี้ยการที่เราหาหมออย่างเงี้ยบ่อยๆมันเหมือนกับ เราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมาคิดว่าถ้ายังเป็นอย่างเงี้ย มีผลกับ อาชีพที่เราทำแน่นอนก็เลยลองมาว่าถ้าเราเปลี่ยนลองมาศึกษา ผลิตภัณฑ์ที่แบบช่วยเราตั้งแต่ต้นเหตุเนี่ย มันจะดีกว่าไหมหม่อมก็ได้ลองเขาเรียกว่าอะไร ศึกษาตัวผลิตภัณฑ์พวกนี้มาหลายตัวแล้วก็ได้ลองกินมาหลายตัวเหมือนกัน ซึ่ง ปัจจุบันเนี้ย ก็ได้มาลอง กับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเรียกว่าอาหารเสริมนะคะเป็นอาหารเสริมรสกาแฟ นี่เลยค่ะ หม่อมกินอยู่ตัวเนี้ยซึ่งทางบริษัทเนี่ย เขา confirm ว่าลูกค้าดื่มไปในกล่องหนึ่งเนี่ยจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนซึ่งหม่อมก็คิดว่าจะจริงไหม ลองดูสักหน่อยก็ไม่เสียหายใช่ไหมคะเพราะว่าหนึ่งคือได้ลองมาหลายผลิตภัณฑ์แล้วหม่อมก็เลยลองกินกาแฟตัวนี้ดูค่ะ ในกล่องแรกเนี่ยค่ะที่หม่อมเริ่ม เขาเรียกว่าเริ่มดื่มเนี่ย ประมาณสัก7 วัน ตัว ร่างกายหม่อมเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอาการปวดขาที่หม่อมเป็นอยู่นะคะก็เริ่มดีขึ้นคลายขึ้นเส้นที่ตึงเนี่ยก็เริ่มคลาย ส่วนตื่นเช้ามาเนี่ยฝ่าเท้าที่บวมเนี่ยก็จะรู้สึกว่าลดอาการบวมลงจากนั้น หม่อมก็ยังดื่มไปเรื่อยๆเพราะว่าคือ อยากเห็นผลว่า เราจะดื่มไปสักกี่กล่องเราถึงจะดีขึ้นกับอาการที่เราเป็นอยู่ทีนี้หมดไปกล่องแรกเนี่ยอาการฝ่าเท้าหม่อมที่ตื่นเช้ามาแล้วมันบวมเนี่ยก็หายไปแล้วอาการปวดขากับเส้นตึงเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นปัจจุบันนี้อาการเหล่านั้นก็หายไปแล้วแล้วที่สำคัญที่หม่อมเป็นหนักที่สุดก็คือ อาการของข้อเข่าเสื่อมค่ะเวลาเดินเนี่ยมันจะดังกรอบแกรบซึ่งเป็นอย่างเงี้ยทุกวัน แล้วตั้งแต่ที่หม่อมดื่มตัวเนี้ยมาปัจจุบันเนี้ยดื่มหมดไป3กล่องเข้ากล่องที่4อาการข้อเข่าที่เสื่อมดังกรอบแกรบเนี่ยไม่มีเลยค่ะหายเป็นปลิดทิ้งซึ่งรู้สึกว่าดีใจมากเพราะตัวเนี้ยคือเหมือนกับเราสะสมมานานแล้วมันเป็นมานาน ทั้งฉีดยาที่เข่าก็แล้วทั้ง ทานยามาก็แล้วเนี่ยก็ยังไม่หายขาดแต่พอมาเจอตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวเนี้ยมันทำให้ เราหายไปจากตรงนี้ อาการเราเนี้ยที่หม่อมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้วซึ่งแบบแล้วก็โอ้ถ้าเพื่อนๆเนี่ย เป็นอาการอย่างที่หม่อมเล่ามานะคะเป็นอาการเหมือนที่หม่อมเป็นเนี่ยหม่อมอยากแนะนำเลยค่ะว่า ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยอาหารเสริมแค่คุณเปิดใจแล้วคุณจะรู้ว่า อาหารเสริมที่ดีๆเนี่ยยัง มีรอคุณอยู่ คุณเปิดใจ สามารถเปลี่ยนสุขภาพเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ลองดูนะคะ ลองเชื่อหม่อมดูแล้วจะรู้ว่า ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยดีจริงๆค่ะ